ต่อไปนี้ต่อไปนี้คือข้อมูลจาก National Geography
ค่ะ อืม
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ต้องขอบคุณ National Geography
ค่ะ
เขาไปขุดข้อมูลมาชุดหนึ่งน่าสนใจ เขาบอกว่าเขาบอกว่าตุรเคีย ตั้งอยู่บนเปลือกโลก แผ่นเปลือกโลกที่เรียกว่า Anatolian Plate
อืม
Anatolian Plate
แปลว่า
ฟังอีกทีนะ
อืม
ในทางภูมิศาสตร์เนี่ยในทางธรณีวิทยาเนี่ยจุดที่ตั้งของตุรเคียปัจจุบันเนี่ยมันตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกที่เรียกว่า Anatolian Plate
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ Anatolian Plate เนี่ย มันเป็นแผ่นเปลือกโลกที่ถูกกระทบที่ถูกกระแทกจากแผ่นเปลือกโลกรอบทิศเลย
ใช่ค่ะ
อย่างเช่น
อืม
อย่างเช่น
แอฟริกัน อืม
อย่างเช่น
ค่ะ
อย่างเช่นเอาส่งผมอ่านให้ก็ได้มาส่งมา
อาราเบียน อืม แอฟริกันอืม
นะโอเคก็คือตุรกีตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกอนาโตเลียนซึ่งถูกชนรอบทิศจากแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียนแอฟริกันอาราเบียน
อ่า
Plate
ค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนที่เขาเรียกกันว่า เทคโทนิก ธรณีแปรสันฐานรอยเลื่อนที่มีความเสี่ยงเวลาที่มันถูกกระแทกจากแผ่นเปลือกโลกที่อยู่ด้านข้างถูกกระแทกทีมันก็สะเทือนทีถูกกระแทกทีมันก็สะเทือนทีแต่ถ้ามันถูกแซนด์วิชจากแผ่นเปลือกโลกทั้งสองฝั่งหรือรอบทิศเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันโดนตลอดเวลา อืม
เราจะต่อสายไปที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปัญญาจารุศิริ
เป็นผู้เชี่ยว
ผมเรียกท่านว่าเป็นนักแผ่นดินไหววิทยาหรือจะเรียกผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหวก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วไปกันที่อาจารย์ปัญญาเลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปัญญาคะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์วิเคราะห์สักนิดสิครับทำไมตุรเคียจึงเกิดแผ่นดินไหวบ่อยมากและทำไมตุรเคียเกิดแผ่นดินไหวทีไรก็รุนแรงก็สูญเสียทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตมากมายทุกทีนะครับอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์
อันนี้เป็นคำถามสำหรับนักธรณีวิทยาจะต้องตอบหรือว่าเป็นคำถามสำหรับคนทั่วไปต้องตอบครับ
เออ
คนทั่วไปอยากรู้ครับอาจารย์
คนทั่วไปเออใช่ ให้นักธรณีวิทยาตอบค่ะ
ครับผม
อืม
ครับครับก็ถ้าพูดกันจริงๆเนี่ย แผ่นเปลือกโลก หรือแผ่นที่เราเรียกว่าอนาโตเลียนอะไรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติที่ทำให้ถูกที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นดงของแผ่นดินไหวมันก็เกิดทุกวันเพียงแต่ว่าเดินครั้งนี้เนี่ยมันมีการปลดปล่อยพลังงานอย่างรุนแรงรวดเร็วฉับพลัน
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาไอ้ปัญหาอันนี้มันเคยเกิดมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยแนวของการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่นี้นะตัวแผ่นประเทศตุรกีเนี่ยมันยาวเลื้อยออกมาผ่านอิหร่านเข้าไปหาแอฟริกาเข้าไป เข้าไปหาหิมาลัยมัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไปยาวถึงขนาดนั้นลองคิดดูว่า
ครับ
มันมีโอกาสจะทำให้เกิดการปลดปล่อยพลังงานออกมายาวมากเลย
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับถ้ามันเกิดบนในทะเลหรือว่าถ้ามันเกิดในภูเขาเนี่ยที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยเรารู้สึกไหมช่างหัวมัน
ค่ะอาไม่ได้กระทบมาก
ครับ
อืม
มันไม่ได้กระทบมากมันมีอันตรายแต่ถ้าเผื่อมันจะมันจะเสี่ยงก็ต่อเมื่อมี
ค่ะ
ครับ
คนไปอยู่หรือมีทรัพย์สินไปอยู่
ครับ
ค่ะ
ธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วแต่คนของเราไปอยู่บริเวณแถบนั้น
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าอย่างไงนั่นก็แปลว่าถ้าเขาไม่มีใครอยู่เลยไม่มีทรัพย์สินอะไรอยู่เลยมันก็จะประเมินค่าได้อย่างบาง
ครับ
ตอนนี้มีคนตายกันเพราะว่ามันมีแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นมาตามแนวรอยเลื่อนตามแนวแผ่นเปลือกโลก
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งขอบของแผ่นเปลือกโลกเช่นเดียวกับประเทศอินโดนีเซียและประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
นะครับแบบจริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันไปยากตรงที่ว่ามันทะลึ่งมีคนอยู่
ครับ
ถ้าไม่มีคนอยู่ไม่เกิดปัญหา
ใช่
ทีนี้
ครับ
เราจะทำยังไงล่ะ ใช่ไหมครับ
ครับ
หน้าที่ของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ดีหรือว่าหน้าที่ของกรมทรัพยากรธรณีสำหรับประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องบอกรู้ว่ามันมีพื้นที่ไหน ที่อันตราย
ครับ
เสี่ยงนี้ถ้าไปอยู่ เนี่ยอันเนี้ยมันจำเป็นจะต้องบอกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่มีคนตายเยอะเพราะว่ารอยเลื่อนหรือมันที่จุดที่มันเกิดความไหวสะเทือนมากๆเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับ เมืองพอดีเลย นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็นจุดสังหรณ์อย่างหนึ่งว่าเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ไหนอันตราย
ครับ ครับ ครับ
และรัฐบาลถ้ารู้นะ ก็ต้องเตือนให้ประชาชนได้รับทราบ
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้จะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นซึ่งเราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้
ครับ
พิบัติภัยเป็นเรื่องที่ที่ที่น่าสนใจแต่พิบัติภัยแผ่นดินไหวมันยากไอ้ตรงที่มันทำนายเหมือนน้ำท่วมมันทำนายเหมือนภัยแล้งไม่ได้
ค่ะ
ครับ
นะ อันนี้แหละครับที่มันจะยากสำหรับคนทั่วๆไปที่จะเข้าใจ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าให้ดีก็คือต้องไม่อยู่แต่จริงๆหรือไม่อยู่เนี่ยมันจะไหวไหมไม่ให้ฉันอยู่ที่บ้านฉันยกตัวอย่าง
ครับ ครับ
เออ
เช่นประเทศอเมริกาทางด้านตะวันตกโอ้
ครับ
ค่ะ
โห ในรัฐในในรัฐแคลิฟอร์เนียที่มีรอยเลื่อนยาวเหยียดเลยผ่ากลางรัฐเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็อยู่มีเมืองอยู่สองเมืองที่เมืองซานฟรานซิสโกกับเมืองลอสแอนเจลิส
ครับ
ค่ะ
เมืองสองเมืองเนี่ยรอยเลื่อนผ่านแล้วมีคนอยู่ไหมโอ้โห มีคนอยู่เพียบเลยรู้ไหมว่ามันจะต้องตายกันในอนาคต
ครับ ครับ
รู้แต่
ค่ะ
อยากอยู่อ่ะ
ครับ
เออ
ครับครับครับอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวย้อนนิดหนึ่งอาจารย์
ครับ
ที่บอกว่าตุรเคียตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลก Anatolian Plate เนี่ยนะครับสภาพของแผ่นเปลือกโลก Anatolian Plate เนี่ย มันเป็นแผ่นเปลือกโลกที่เป็นแผ่นที่มันไม่ใหญ่มาก
ใช่ครับ
มันไม่ได้เชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่เป็นผืนเดียวกันทั้งหมดมันอยู่เป็นอิสระของมัน อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ครับมันเป็นเหมือนกับลูกฟุตบอลแล้วมันก็มีรอยต่อระหว่างลูกเวลาเรายกหนังลูกบอลเนี่ย
มีรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกกับแผ่นเปลือกโลกด้วยกัน
มันจะเห็นว่ามีรอยต่อมันติดต่อ ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
มันมักจะเกิดขึ้นมาตามรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกทั้งนั้น
ครับ
นะครับเขาจะไม่ค่อยเกิดตรงกลางคือเกิดตรงกลางแผ่นมันมีแต่มันไม่มีโอกาสจะทำให้มันใหญ่โตมโหฬารเหมือนอย่าง
ครับ ครับ
รอยต่อของแผ่นเปลือกโลกทั้งหลายแหละ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับปัญหาใหญ่ที่มันเกิดแผ่นดินไหวบนพื้นที่ที่เป็นแผ่นเปลือกโลกอนาโตเลียนก็คือมันเกิดการกระทบกันระหว่างแผ่นเปลือกโลกกับแผ่นเปลือกโลกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันกระทบกันอยู่แล้วจริงๆแล้วว่ามันชนกันมันมันมันประชิดกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันประชิดแล้วมันก็มีความอัดกันนะครับมันมีเนื่องจากแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันมีความเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแผ่นอนาโตเลียนก็ซวยบรมแปลว่าอะไรแปลว่ามันก็ถูกชาวบ้านเขาอัดนะสิถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อมันถูกอัดแล้ววันดีคืนดีมันเกิดอะไรผมรับแรงแรงอัดไม่ไหวอีกต่อไป
อ๋อ ฮะ ครับ โอเค
ผมจะต้องคลายความเครียดและความน่าเกลียดมา
อืม
โอเคโอเค
ค่ะ
โดยการปลดปล่อยพลังงาน
โอเคโอเค
ในรูปของแผ่นดินไหว
โอเคแต่สิ่งที่ไม่เข้าใจก็คือ
อ๋อ
แผ่นเปลือกโลกมันกระทบกันมันก็เกิดแผ่นดินไหวอันนี้เข้าใจแต่ทำไมส่วนใหญ่มันมักจะมาไหวที่อนาโตเลียนเพลทก็คือที่ตั้งของตุรเคียทำไมแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียนแผ่นเปลือกโลกอาราเบียนมันจึงไม่เกิดแผ่นดินไหวมากมายเหมือนกรณีของอนาโตเลียนน่ะ ทำไมฮะ
แผ่นเปลือกโลกของยูเรเชียแผ่นเปลือกโลกของแอฟริกามันใหญ่ทั้งนั้นแล้วเราก็ไปเปรียบมือกับแผ่นเล็กๆใช่ครับ
อ๋อมันใหญ่กว่า อ๋อมันใหญ่
มันต้องเสียว
อ๋อแผ่นใหญ่
กว่า
ไหม
กว่า อืม
ครับผม
มันใหญ่กว่าเวลากระแทกกันเวลากระแทกกันไอ้ที่ใหญ่
อนาโตเลียนเล็ก
ถูกต้อง
กว่ามันไม่สะเทือน
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ก็มันเกิดไหมมันเกิดตรงขอบมันเกิดตรงขอบของแผ่นเปลือกโลกเอเชียแผ่นเปลือกโลกยูเรเชียมีครับมีหมดเพียงแต่เราไม่ได้สังเกตยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ย
อ๋อเข้าใจละ ครับ ครับ
มันไปอยู่บนตั้งอยู่บนขอบของแผ่นแปซิฟิกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
โอ้โห มันสนุกเลยเพราะว่าญี่ปุ่นมันถึงได้ซวยบรมเลยแต่ให้ตั๋วฟรีไปผมไปนะญี่ปุ่นน่ะ เพราะว่ารู้ว่ามันมีแผ่นดินไหวแต่ก็ยังไม่กลัวเพราะว่าได้ตั๋วฟรีนะ
คนไทยไปถ้าของฟรีคนไทยเอา
อืม
ถูกต้องครับแต่คนอื่นก็ต้องเอาผมก็ทุกโลกเอาหมดครับไม่ว่าเป็นคนไทยหรือใครก็ตามให้ตั๋วฟรีไปญี่ปุ่นไป
คนไทยไม่กลัวตาย ครับ
อืม
ครับทั้งทั้งที่มันอันตรายเออ
ถูกต้องครับผมรู้อยู่ว่าเรารู้มันอันตราย
ฮะ
จะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองแต่เราต้องรู้ก่อนใครเป็นคนบอกเราให้เรารู้สื่อต่างๆและ
อืม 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 อืม
รัฐบาลของประเทศนั้นให้คนประเทศนั้น
ครับ ครับ
รู้
ครับ
นี่ครับที่ผมอยากพยายามเน้นว่า
โอเค
ถ้ารู้แล้วอยากก็ยังอยากจะไปก็เชิญนะจ๊ะแต่ต้องให้รู้
ครับ
อืม
<laughs> เอออาจารย์นิดหนึ่งซีเรียนะซีเรียมันอยู่ในแผ่นเปลือกโลกที่เรียกว่า Arabian Plate ทำไมมันพินาศตามตุรเคียไปด้วยล่ะครั้งเนี้ย
ครับ ความกระทบชิ่งเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกับเราเล่นเราเล่นสนุกครับ
อ๋อฮะ
วนไปจุดหนึ่งเอ้ยมันไปเล่นอีกจุดหนึ่งแฮะแต่จะบอกว่าเล่นไปทางไหนเนี่ยเราไม่รู้ยกเว้นคนที่เป็นเซียนสนุก
ห้า ห้า ห้า
ใช่ไหมครับแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นมันเกิดทฤษฎีที่เรียกว่าโดมิโนแต่จะล้มไปทางไหน
ห้า
เราบอกไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแผ่นเปลือกโลกอันนี้ถึงจุดแล้วนะที่มันจะต้องปลดปล่อยพลังงานแผ่นอันนี้ถึงจุดแล้วนะที่มันถูกหักจึงต้องปลดปล่อยพลังงานถ้ารู้ผมก็ได้รางวัลโนเบลนะครับ
ห้า อืม ครับ <laughs> ครับอาจารย์
อืม
วิทยาการสมัยใหม่ไม่สามารถทำนายได้เลยใช่ไหมครับว่าไอ้แผ่นเปลือกโลกแต่ละแผ่นนั้นมันจะมันจะขยับตัวเมื่อไรจังหวะไหนกี่ปีครั้งอะไรประมาณนั้นไม่มีเลยเหรอฮะอาจารย์ไม่รู้เลยเหรอ
ใช่
ในบรรดาประเทศต่างๆที่เขาสนใจเรื่องแผ่นดินไหวกันญี่ปุ่นไม่น้อยหน้าญี่ปุ่นบอกว่าผมทำนายได้สี่วินาทีแต่บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่รู้ว่าเองจะต้องรีบวิ่งหนีนะเพราะฉะนั้นไม่งั้นเองตายสี่วินาทีญี่ปุ่นบอกว่า
รู้ก่อนสี่วินาที
โอ้โฮ
ที่ก่อนสี่วินาทีได้แค่นั้นครับแล้วก็หนีตายได้สี่หมื่นคนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วตอนนี้เขาอาจจะได้นานกว่านั้นนะผมไม่แน่ใจนะครับกำลังตามอยู่แต่พักหลังเนี่ยเนื่องจากอเมริกาก็พยายามบอกว่าเฮ้ยสี่วินาทีเองนะกระจอกแล้วได้แค่สี่หมื่นคนเหรอที่ที่จะช่วยเหลือชีวิตได้กระจอกแต่ผมก็ไม่เห็นอเมริกาเขาออกมาถึงทุกสักทีหนึ่งนะครับเขาก็พยายามที่จะบลัฟญี่ปุ่นว่าแค่กระจอกมากเลยนะสี่วินาทีเนี่ย
ห้า ห้า
อืม ค่ะ
ครับ
อืม ครับครับ
ผมก็ยังใช้สี่วินาทีสำหรับการสอนหนังสืออยู่
ครับ ครับครับ
นะครับ
อาจารย์เท่าที่ทราบนะครับเมื่อวานทันทีที่เกิดแผ่นดินไหวสองครั้งใหญ่ๆที่ตุรเคียมันได้เกิดมินิสึนามิมินิสึนามินะแถวแถวไซปรัสนะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ในเมื่อแผ่นดินไหวเนี่ยศูนย์กลางแผ่นดินไหวมันอยู่บนแผ่นดินแล้วแล้วก็ใต้ดินแล้วมันเกิดมินิสึนามิที่ไซปรัสได้อย่างไรครับอาจารย์
ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้น้ำทะเลของผมกระชอกหรือเกิดการปรับระดับอย่างรวดเร็ว
ครับ
เมื่อนั้นมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดสึนามิเด็กๆได้
สึนามิเด็ก
แต่มันก็
อืม
ไม่ใหญ่มากนะครับแต่เมื่อไหร่
ๆสึนามิเด็ก
มินิอืม
ก็ตามที่ผมพยายามจะทำให้ระดับน้ำทะเลของผมที่เกิดนักที่ต่างๆ
ๆฮะ
ตรงบริเวณนั้นมันต่างระดับกันมากๆเช่นมีเกิดมีรอยเลื่อนอยู่ใต้โลกโลกอะไรต่างๆหรือบางบางทีดีมีลูกอุกกาบาตมงชนโลกหรือใครไปทำละทำให้ระเบิดปรมาณูในบริเวณแถบนั้นมีโอกาสจะเกิดสึนามิทั้งนั้นหรือแผ่นดินถล่มทลายมันดันทะลึ่งไปถล่มตรงตรงบริเวณที่มันจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
ตรงบริเวณขอบชายฝั่งทะเลเนี่ยมันมีโอกาสพวกนี้ทำให้เกิดสึนามิเหตุเช่นเดียวกับการเกิดที่ประเทศตุรกีณบัดนี้ครับ
ครับ ครับ
อืม
โอเคนี่คือความรู้เบื้องต้นสำหรับนักธรณีวิทยาจริงๆแต่เป็นความรู้มากมายสำหรับบุคคลทั่วๆไปนะอาจารย์
ครับผม
โอเคมีอะไรจะเติมไหมอาจารย์
ค่ะ มีคำแนะนำอะไรไหมคะอาจารย์คะกับเคสกรณีนี้ค่ะ
ครับ พวกเราจะวิตกกังวลมากนะครับแต่ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยได้คิดซะว่า บางคนเนี่ยถึงขนาดมีใครมาถามทางกรมทรัพยากรธรณีว่ามันจะเกิดเนี่ยอาเพศไหมเนี่ยแผ่นพักนี้มันแผ่นดินไหวใหญ่นะครับ นั่งเป็นห่วงมากเลย
อ๋อ
กลัวกันไปหมดกลัวว่าเดี๋ยวมันจะแผ่นดินมันจะพื้นที่มันจะหายหมดไม่ต้องกลัว
ครับ
มันไม่ทำให้เป็นลักษณะแบบนั้นหรอกประเทศไทยเรายิ่งดีใหญ่เลย
ครับ
มันไม่สามารถที่ทำให้แผ่นดินไหวของไทยเราเนี่ย มีโอกาสจะเกิดไหมเพราะกลัวธรณีสูบกันมากเลยเพราะยิ่งพวกที่จะต้องทำพวกมากๆเนี่ยนะครับ
อืม
ครับครับ
แผ่นดินไหวมันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาอย่างนี้ครับผมจะเรียนบอกอย่างนี้นะครับ
ครับ
ค่ะว่า
ครับครับครับ
เรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ตระหนักและเราไม่ต้องตระหนกเนี่ย เราจะสบายใจตระหนักรู้ว่ามันมีสืบค้นไปด้วยข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ทางสื่อต่างๆเราสามารถที่จะบอกตัวเราเองได้ว่า
ครับ
เราจะหาทางป้องกันยังไง
ค่ะ
จะป้องกันหรือจะเอาตัวเข้าไปเสี่ยงกับการได้ตั๋วฟรีไปญี่ปุ่นอันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วครับครับ
โอเค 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 โอเคโอเคเอาเอากราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ขอบพระคุณครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เป็นทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ดรปัญญาจารุศิริค่ะ เป็นที่ปรึกษากรมทรัพยากรธรณีนะคะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแผ่นดินไหว
สุดยอดชอบ
สุดยอดเราได้เห็นภาพและทำความเข้าใจ
ชอบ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 
อืม
แกจะมีวาทกรรมที่ผมคาดไม่ถึง
เออ
สึนามิเด็กๆ
เออ มินิ มินิไง มินิสึนามิ อืม
อีกอย่างหนึ่งเกิดอาการตระหนกในฝั่งประเทศไทยวิ่งไปถามกรมทรัพยากรธรณี
ค่ะ
มันจะเกิดอาเพศหรือไม่แผ่นดินไหวที่นั่นที่นี่
เออ
มันแปลกนะมันจะเกิดอาเพศมันคล้ายๆกับอาเพศ ไปโน่นออกสายมูหน่อย
เออ นิดนึง นิดนึง บ้านเราอาจจะเชื่อแบบนั้นอืม
ๆแล้ว แล้ว แล้วเมื่อสักครู่ดร แกก็ตอบกลับ
ดรปัญญาอืม
ดรปัญญาแกก็ตอบกลับโอ้ย คนทั่วไปไม่ต้องกลัวกลัวเฉพาะคนทำชั่ว
<laughs> มีแฝง
แผ่นดินไหวธรณีสูบแน่นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มีแฝงไว้นิดนึงมีแฝงไว้นิดนึง ฝากฝากกันไปอ่ะ
สรุปนะ ตุรเคีย จะว่ากันไปแล้วก็เหมือนกับญี่ปุ่น
ค่ะ
เป็น ดินแดนต้องคำสาปหน่อยๆประเทศญี่ปุ่นไปตั้งประเทศอยู่ตรงขอบ
ใช่แล้ว ขอบเปลือกอ่ะ
รอยเลื่อน
เออ
ขอบรอยเลื่อน
โอ้โห อันนั้นสนั่นหวั่นไหวตลอดเวลา
ขณะเดียวกันตุรเคียตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกอนาโตเลียน
ค่ะ
ซึ่งถูกกระแทกจากแผ่นเปลือกโลกที่ใหญ่กว่ารอบทิศ
สารพัดแผ่น ค่ะ
ไม่ว่าจะยูเรเชียนอาราเบียนแอฟริกันดังนี้เป็นต้นแต่แผ่นแผ่นอื่นที่ที่มันมากระแทกด้วยเนี่ยมันใหญ่กว่ามันก็เลยไม่สะเทือนสักเท่าไหร่
ยูเรเชียนแอฟริกัน อืม ค่ะ ใช่ค่ะแต่แผ่นเล็กโดนบ่อยๆ
แต่ไอ้แผ่นเล็กเนี่ย
โดนบ่อย
เวลากระแทกกันที มันอาการออกมากกว่าชาวบ้านก็ประมาณนี้
ใช่ อืม
ส่วนมินิสึนามิที่ไซปรัสเมื่อวานก็อย่างที่อาจารย์แกสรุปให้ฟังกันนะครับ
เป็นผลที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง
เอาละครับ ในนามของเราก็แสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียที่ตุรเคียแล้วก็ซีเรีย
ใช่ค่ะ
ในเบื้องต้นตาย สามพันห้าร้อย แต่ผมไม่เชื่อว่ามันจบแค่ สามพันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
ได้แต่ภาวนาว่าอย่าแตะหลักหมื่นเหมือนในอดีต
ที่เคยเกิดขึ้นเลย
เหมือนในอดีตเหมือนในอดีตเหมือนในอดีตนะ